สวัสดีครับ
วินโดว์สดจริงคือได้อันใหญ่ทั้งหมดนี่
โอ้
จากไผส่งมาให้วะ
จาก
จากไผนี่
เดี๋ยว
สวัสดีค่ะ
สวัส
สวัสดีช่องยายซ่าค่ะ มื้อนี้วันเดียวสดจริงคุ้มเลยว่ะยกได้ปะนี่
ยกได้ครับ
เอาลองมึง
โอ้โอ้นักเลยครับโอ้ย
โอ้ เดี๋ยว
นักเองครับ
มีของฝากจากแฟนคลับจากนั่นเดี๋ยวเขาเบิ่งก่อนว่าผู้ใด
โอ้ เนื้อคือนักแห้งแท้ โอ้ย้
โอ ยเดี๋ยวแตกนี่หยังนอนนี่เนาะ
บนโหลครับ
ระวังแตก
อะไรนะระวังแต่
ยายซ่าผู้รับ เดี๋ยวเปิดเบิ่งก่อนว่ามันเป็นหยังเดี๋ยว
มาดูก่อนมีดอยู่นั่น
มี
นั่นขอแกะ
จัดการฮะฆ่าหันศพ
ค่ะดีโดจะฆ่าหันศพเองโอวินโด วินโดเอ้า
เอาไง
เย้ มันมี
เดี๋ยว
อันนั้นด้วยอ่ะ กล่องใหญ่เบ้อเริ่มเลย
อ่า
โอ้ ภาษาจีน
อ๋อมีนามบัตรด้วยจ้ะ มีนามบัตรค่ะ
โอ้ แซ่บแบบ
จากแฟนคลับของเรานะคะ จากคุณหญิงแสนดีค่ะ ขอให้กิจการรุ่งเรืองร่ำรวยและมีความสุขสมหวังนะคะ
เย่คุณหญิงแสน เย่คุณหญิงแสนดีอีกแล้
ขอบคุณค่ะขอบคุณคุณหญิงแสนดีนะคะ
ว
ที่อวยพรให้ยายสาตลอดเลยค่ะ เดี๋ยวเขาเบิ่งก่อนว่าเพิ่นฝากหยังมาให้มื้อนี้
ใช่ละค่ะอยู่ข้างล่างค่ะ
หนูมักแตบแตบ
เอาออกกันลูก
โอ้
แตบแตบ
ยมันก็ควรขึ้นมากันได้เย็น กูกระสูดเพราะทั้งนั้นล่ะไม่เฮ็ดน่ะ โคตรแต่กูสิเว้าตัว
บู
เดี๋ยวเขาเบิ่งกันเด้อวันไม่หยัง
โอ้ โอ้
แต่เพิ่นสอนกูเฮ็ดซั่นกูเฮ็ดซั่นเด้
แตบแตบ
เดี๋ยว
กูเฮ็ดกูเด้
บาดแตบแตบเลย แตบแตบ
กล้องกะตะกล้องกะงามเลยนี่
ครับ
ข้างในให้สิงามคักแล้ว
ว่าโธ่
กล้องไล่มังกรพุ่น
กองมาปิดจะใส่อันออมสินแต่บัดนี้
<laughs>
เก็บเงินไปด้วย
อ๋อพิถีพิถันจังหน่อยอ้าว
โอ้เป็นภาษาจีน
โอ้มีหิวพร้อม
ลองยุกดูบ้างครับ
จักว่าภาษาจีน
ลองยุกดูครับ โอ้นักเองด้วยครับ
ยืมมีดนะ
บอกบางยาบางก่อน
ยืมมายืมมา
แยกของแตกครับ
ปาดโธ่ ขนมคักๆโลดค่ายถึงที่หลัง มึงกองมันนะ
โอ้ โห
มีการกระแทกพร้อม เอ้า
เขาแจกกัน
โอ้
โอ้โห
คุณนายแสนดีส่งมาให้เขามาเก็บ
โอ้อลังการมาก
นี่ยังหลับป้าโท
โอ้
เงา
โอ้
นี่เขาเอิ้นว่าขอให้รวยมีแต่เงินแต่ทองไหล
กล้องออกไป
อลังการ
มาเลย
ปาดเรื่องอารามงามตาเลยพี่น้อง
มาก โอ
ยังนี่เขาเอิ้นยังนี่
้
ตัวน้ำเงินน้ำทอง
หมู
น้ำเงินน้ำทอง
สัญลักษณ์ปีกุลนะปีนี้ปีกุลนี่เนาะ
เออน้ำทอง
อันนี้กองเงินกองทองพี่น้อง
ประเทศจีนเขา
โอ้ โห
เอาไว้ประดับบารมี
สวยงามค่ะ จากคุณหญิงแสนดีเด้อ
เขาจะส่งมาให้
หน้าเหมือนน้องใหม่เลยเพิ่นว่า <laughs> เอาไปไว้รีสอร์ทเด้อเพิ่นว่าเพิ่นบอกล่วงหน้ามาแล้วล่ะว่า หน้าเหมือนน้องใหม่เลยเพิ่นว่า <laughs> อ้วนๆคือกันละติ อันนี้อ่านบ่ได้หรอกเป็นภาษาจีนเนาะ
จริงจงจริง
จักอ่านว่าจังได
อู้หูน่ารักกันอยู่
ปีกุลน่ารักน่ารักคุณว่า ไม่เป็นกระปุกออมสินบ่ อันนี้โชว์ซื้อเนาะ
บอ ตั้งโซ่ซื่อ
เป็นสัญลักษณ์ของปีกุลเลยเนาะ
ตั้งไว้ ตั้งไว้แบบว่าคนเก่งขามเคารพแบบว่าน่ะนะ ตั้งไว้หมองรับแขกมาใส่ไหมใช่
สิ่งศักดิ์สิทธิ์
โอ
ความเชื่อเนาะความเชื่อของ
้
นั่นแหละ งามจากงาม ขอบคุณคุณหญิงแสนดีค่ะ
ขอบคุณครับ
คุณหญิงแสนดีขอให้สวยๆรวยๆนะคะตลอดปี62แล้วก็ตลอดไปจ้า
หมุนจึ๊บ หมุนได้ไหม
งามค่ะงาม
ไม่ได้
เพื่อเป็นสปอนเซอร์
หมุนบ่ได้ครับ
หลักผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการด้วยค่ะ
ครับ
สวยแล้วก็ใจดีด้วยสวยสวยมากมากเลยแหละ
เนี่ย เนี่ย ลองขอ
โอ้ยจะเพียรมัน
อ๋อ
เดี๋ยวหมูจะหัวโน่ <laughs> ไปปิดมัน
<laughs>
ปิด